อาจอย สาวเห็ดเผิ้งทามใหญ่ สาวยาคูใส่หมวกมาแต่ไสน้อ
สวัสดีค่ะ
มาแต่ไสนี่
มาแต่เก็บพริกรับจ้างค่ะ
โอ้ย เขาบอกให้ไปหาหน่อไม้ ลักหนีไปเก็บพริก
ได้ 20 โลค่ะ
เบ้ย กำลังเว้าพื้นอยู่พี่น้อง
ไปกับอันยายเสา
กำลังเว้าพื้นอยู่ว่านั่น
เว้าพื้นว่าจั่งใด
เว้าพื้นเจ้าว่า โอ้ย คันไปเก็บอัน คันเก็บบักพริก เราก็ไปเอาบักพริกพู้นแหล้วผมว่า แม่นบ่
แม่นอยู่
อย่าไปเว้าให้ยิ้มหลาย
อย่าเว้าให้ยิ้มหลายเว้ย
มื้อนี้ทีมงานเฮาเฮ็ดอิหยังคือโซเลกัน อันมาซุมนุมกันแท้
ฮอดกันดี
แหงหก
เกือบหมดทุกคน เหลือผู้ใด เหลือไอ้จอยกับอันแม่กิดกับพี่นี่
มาที่หลัง
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีแม่ๆ พี่ๆ น้าๆ FC ครับ มื้อนี้บ่าวบอยมาเบิ่งหน่อไม้ครับผม กับพี่ศรีนะครับ หน่อไม้กิมซุง มาเบิ่งหน่อไม้กิมซุงครับ กับพี่ศรีครับ มื้อนี้ครับ นะครับ อยู่ข้างหลังครับผม มีแม่ FC เพิ่นมาแต่กรุงเทพฯ นะครับ เพิ่นมาเยี่ยมบ้านนะครับ ก็อยู่บ่ไกลบ่ไกลกับบ้านบ่าวบอยนะครับ ก็เลยว่าเพิ่นอยากได้หน่อไม้นะครับ มาเลาะเบิ่งหน่อไม้ให้เพิ่น เพราะว่าบ่าวบอยออกงานบ่ได้ไปหาหน่อไม้ครับมื้อนี้ มื้อนี้บ่าวบอยบ่ได้ไปนะครับ พอดีแม่เพิ่นว่าเพิ่นสิเมือกรุงเทพฯ มื้ออื่นนะครับ ก็เลยสิเอาไปฝากไปต้อนเพิ่นนะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งหน่อไม้นำกันครับ พี่ศรีครับ <laughs> แดดฮ้อนแฮง โอ้
แดดฮ้อน
ขนาดขี่รถมาใกล้ๆ นี่ โอ้ย หน้า ใส่แหนงมัน
<laughs> นี่บ่
มันหน่อยโพด
เอา คือบ่ได้เอาอีหยังมา
เอาหยังมา
มีด
เอามาสิจักนำ
ตัดเอาก็ได้แค่นี้
โอ้ย แหนงหน่อไม้ มีสองแหนง
เอาเตกแหนงมันแม่มัน
ว่าสิเอาแหนงไปฝากเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นอยากแหนงว่าซั่น
อยากแหนง
อยากกินแหนง โอ้ย หักเอาโลดพี่ศรี หักโลดเนาะ
ตัวบ่มี
บ่มีเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้ ไปฝากไปต้อนเพิ่นซื่อๆ ดอกครับ นี่ครับผมพี่น้อง ปล่อยเพิ่นบ่มีเวียกได้นั่งปอกแหน่จักหน่อย
บ่มีซ้ำ บ่มีซ้ำนี่ก็ได้ โอ้
แหนงหักหมดรอบใดนี่
ไปเอาอันนี้มาสับเอานี่ สองหน่อ
เอ้า พี่ศรี ฮะ แหนงเจ้าหักไปหมดตอนใด
ก็หักไปเรื่อยๆ หักไปเรื่อยๆ นั่นดิ บ่หักมันก็ขึ้นยาวเนาะ บ่เห็นบ่ขนาดน้อยๆ มันเลี้ยวบ่หักมันก็บ่เป็น
อะบูจะบุย พี่น้องเบิ่งหน่อไม้สองหน่อนี่พี่น้อง
บ่เปียก มันขึ้นอยู่เนาะ แต่ว่ามันขึ้นแหนงน้อยๆ
มันหดบ่เปียก
มันบ่แม่นธรรมชาติ
เนี่ยมันสิเอาหน่อนี่ได้ จะเอาหน่อมาปาดเนี่ย เดี๋ยวหาหัก หาหักแหนงหน่อไม้ <laughs> แหนงหน่อไม้ก็บ่มี บ่มีหน่อก็เอาแหนงก็ได้ครับ พี่น้องเอา อันนี้ก็เพิ่นว่าเพิ่นอยากปอกหมกว่าซั่น หมกก็ได้เด้อครับ หน่อใหญ่ๆ พี่น้อง หน่อใหญ่ๆ สดๆ นี่ ได้หน่อไม้ป่า เอ้ย ได้หน่อไม้ไผ่ป่านำพี่ศรีอยู่ครับ เอาไปฝากแม่เพิ่น ได้หน่อไม้ไผ่ป่าแล้วก็สิเอาหน่อไม้สดนี่ไปฝากเพิ่นนำครับ ถ้าเพิ่นอยากเอาเมือไปแกงครับ บ่แกงกะทุบ เอ้ย บ่แกงกะหน่อไม้ที่เป็นหน่อน่ะ เฮาเอาไปอันนี้ได้เด้อครับผม ถ้าบ่อยากแกงเพิ่นอยากหมกจั่งซี้นะครับ เอาไปสับสับสับ สับสับสับ ฝาน ไอ้ยำยำคือจั่งบักหุ่งเฮานี่ครับ แล้วก็ไปฝานฝานฝานออก ให้เป็นเส้นนะครับ แล้วก็จั่งไปต้ม ต้มแล้วเฮาก็หมกคือครับ ครับผม โอ้ย ปอกได้ก็ปอกเด้อแม่เด้อ ปอกบ่ได้ก็โยนถิ่มเด้อแม่ <laughs> มันบ่มี พี่น้อง มาถืกมื้อมันบ่มีพอดีครับ เนาะ บ่าวบอยก็บ่ได้อยู่บ้านนำครับ บอยไปงานนะครับ ไปงานกับพี่หัวดินครับ บ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเลยมื้อนี้ ไปขวดมันหน่อยๆ หนึ่งครับผมพี่น้อง แบ่งสร้างไป แบ่งเขาเจ้าไปกินนะครับ ได้กระต่าหนึ่งก็แบ่งเขาเจ้าไปกินหมดแล้วครับ แบ่งผู้ละเล็กละน้อย แบ่งผู้ละโล 2 โล โลกว่า แล้วแต่สถานะพี่น้อง <laughs> เจ้าของก็นึ่งอยู่ครับ นึ่งหน่อหนึ่ง ได้พี่น้องกินก็ดีใจแล้วล่ะครับผมพี่น้อง
เจ็บเหรอ
เฮาก็เอาไปแกงได้ เอ้ย เฮาก็เอาไปหมกได้ เฮาไปสับๆ เนาะ
เออ
ปอกสับๆ ฝานๆ คือจั่งบักอันเฮาเฮ็ดหน่อไม้ หน่อไม้ส้มเนาะ
เออ นั่นล่ะ
เฮ็ดละเอียด เฮาก็เอาไปต้มหมกบัดนี้ ขอบคุณนะครับ
กำลังขึ้น มันบ่แม่นยามมันคือว่า ฝนบ่ตกซอย
ฝนบ่ตกซอย บ่ตกจักเทื่อ
เลยได้ซ้ำนี่
เป็นนอนนี่ครับ นั่นใหญ่อยู่งามอยู่
ถ้ามันตกซอยสิไคอยู่ หดไปหดมาก็ขานหด หน่อไม้ป่าออกแล้วเนาะ
หน่อไม้ป่าออกแล้ว บ่สนใจฮอดหน่อไม้อันนี้
เออ
ตะกี้เคียนเอาว่าสักพี่น้อง
เออ
เอ้า มันก็สิมีส่ำนี้อีหลีติ เขาอ้อมกอแล้วเด้นี่
หาจนเบิดละ
เออ
ซุ่มก็ได้ซ้ำนี่
กำลังออกครับพี่น้องครับ กำลังออก โอ้ย ว่าสิไปรอเพิ่นนั่งปอกเฮ็ดเวียกอยู่นำบ้านนี่ก็บ่ได้ครับผมพี่น้อง ข้อยจินตนาการว่า เออ หน่อไม้กิมซุง จะว่า
หลายว่าติ
จะว่าเจ้า อัน บอกข้อยว่า เออ สิเอาอยู่บ่ สิเอาคลิปอยู่บ่ อิหยังซี้นะ ก็เลยว่า เอาอยู่ จั่งซี้นะ ก็นึกว่ามันแบบ อู้ เหลือไป จินตนาการหลับตาไป คือสิแบบแหนงมันคือสิสากลากเป็นตาม่วนแท้
หาทุกมื้อ ก็ไปเก็บปลา นั่นก็ซื้อหมูเสียนั่นกัน
ฮ้อนแฮง ฮ้อนแฮงอีหลีพี่น้อง เพิ่นไปเบิ่งหน่อไม้อันไผ่ป่าที่พี่ศรีเพิ่นปอกไว้ครับ มีแต่หน่องามๆ พี่น้อง โอ้ย แม่นิดครับ
สวัสดีค่ะ
นภัสครับ คุณยาย คุณยายอยู่ข้างในมันครับ <laughs> พากันไปเบิ่งหน่อไม้กับพี่ศรีครับ ไม่ต้องไปม่นยาก
ไม่ต้องไปม่นยาก
ม่นแต่อยู่ ม่นแต่อยู่ เออ คุณยาย คุณยายเกิบขาด
ไม่ขาดแล้ว ลูกชายซื้อให้ใหม่แล้ว
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งตีนผู้เฒ่า เบิ่งพี่น้องเอ้ย เป็นตาที่ตน เบิ่ง นี่
คนดูค่ะ
คนดูคนมัน เห็นบ่ครับผมพี่น้องคนนั้น ตีนผู้เฒ่า ตาที่ตนสาด เป็นเมื่อสุคนยายทองก็เป็นคือกันแบบนี้
เฒ่างานเป็นสิละ
แม่อย่าเฒ่าเด้อแม่
มื้อแลงสิมาแต่เขียดบ่
จากเบิ่งก่อน คันผมไหวผมก็สิไป
เอาไปหยัง ทำไมต้องว่าไว้ก่อน
มันเมีย
เหรอ
ไปอยู่ประจักษ์ บ่าว บ่าว นั่งเฝ้า นั่งเฝ้าร้าน นั่งเฝ้าโทรศัพท์ครับ
บ่มีอย่างนั้น
ได้โทรเอิ้นมาเฝ้าหน้าร้านนะครับ
ที่นี่สงกรานต์เหรอครับ
<laughs> น้องบาส น้องบาส อันสองเฒ่านี่ก็บ่อยู่ซื่อๆ ครับนี่ มัตตนาอีกแล้วครับผม ผู้เฒ่านี่มันขนาด
มันเหลีย มันหนัก
โอ้ มันเหลือกรุงเทพฯ
ไปเอาเถอะ คันบ่อิ่ม
เหลือกรุงเทพฯ ขอบคุณครับ
จ้า
แม่เพิ่นเอาบักม่วงให้หน่วยหนึ่ง ฮะ อุ้ย
ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง
จะกินหมดทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ย ไม่เอาอำเภอ
คันบ่เอียนบ่อิ่ม
ที่มีหยังนี่นี่ หัวมันแก้วนี่
มันแก้ว บักอื้อ
ป้า ป้าขอจะได้สามต้น
มันแกน
คุณแม่ได้ผักอะไรมาไปนา
เอามาเอาเรื่องกันก็ลงน้องจานอยู่นี่
โอ้ นี่หรือมัน
มันแก้ว
มันแก้วแม่หนึ่งแน่แม่ที่กิน
แห้งอัน
ดินเราขุดโลนจบออกเบิดละเนาะ เราไปปลูกมันดินแกน
มันต้องอันมันนี่มันต้องยกร่องอย่างเดียวเด้ มันจั่งสิได้
มองมันก็ลงอยู่
มันต้องยกร่องอย่างเดียว ถ้าไปก้นหลุมมัน อันหัวมันจะเป็นน้อยๆ จั่งซี้
มันยังดินแล้วหนีหมดแล้วมันบ่งาม
หัวพอดีใบเขา
มื้อนี้ทีมงานเฮาเฮ็ดอิหยังคือโซเลกัน อันมาซุมนุมกันแท้
ฮอดกันเด้
แหงหก
เกือบหมดทุกคน เหลือผู้ใด เหลือไอ้จอยกับอันแม่กิดกับพี่นี่
มาที่ล่ะ
อันแม่ไปอันนภัสโทรหาพยาบาลประกาศเนี่ย ประกาศทีมงานมารวมตัวกันอยู่นี่
จะเว้าโดนเอาเงินอันติบไปซื้อไอติมมากินมีไว้เขา
แม่ไปเอาแม่ล่ะ
บ่ ไปซื้อมาจังสิกิน บ่ซื้อบ่กิน
จะเอาอะไรจ๊ะ มีกี่คนคะ มีกี่คนคะแม่ เสียจริง สิ่งที่ไปเรียกผู้เฒ่ากันนะครับ นี่ เอานี่แหละ
เอาที่นี่นะ
อันนี้แหละ เอาโลด
แพงอยู่นะ
มันมีจักคน เออ 10 กว่าบาทเท่านั้น ไม่ใช่นะ โดนๆ เลี้ยงให้เพิ่นกิน
เก้า
จักคน เลี้ยงพวกอันให้พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่กินนำ ตากับยายนะ
ทำ 40 220
จักคนล่ะอยู่หั่น ครบคนแล้วบ่
สอง สี่ หก เจ็ด แปด
หนึ่ง สอง สาม สี่ แปดคนบ่ แปดพอดีบ่
แปดเก้าห้า
เออ ไปสั่น เอาให้เพิ่น
ไปเอาไป
ถือไป
โอ้ย ฮ้อน ไขมันจะละลาย
ลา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  แม่จะเอาอะไรจ๊ะ
Thank you.
เบอร์ 1 ครับ เบอร์ 1 ครับ เบอร์ 1 เบอร์กระมอด
ค่ะ
โอ้ย ไม่วัน พักศาลาริมทางครับ
เอา นี่แค่นี้
นี่ดิ อีพ่อใหญ่นี่
เอาเจ้าของ
นี่พ่อใหญ่นี่ พ่อ ไอติมกินร้อนๆ มาแต่นา เอ้า ฉันก็บ่กิน ขาดทุนเด้ อาจอย สาวเห็ดเผิ้งทามใหญ่ สาวยาคูใส่หมวกมาแต่ไสน้อ
สวัสดีค่ะ
มาแต่ไสนี่
มาแต่เก็บพริกรับจ้างค่ะ
โอ้ย เขาบอกให้ไปหาหน่อไม้ ลักหนีไปเก็บพริก
ได้ 20 โลค่ะ
เบ้ย กำลังเว้าพื้นอยู่พี่น้อง
ไปกับอันยายเสา
กำลังเว้าพื้นอยู่ว่านั่น อัน
เว้าพื้นว่าจั่งใด
เว้าพื้นเจ้าว่า โอ้ย คันไปเก็บอัน คันเก็บบักพริก เราก็ไปเอาบักพริกพู้นแหล้วผมว่า แม่นบ่
แม่นอยู่
ยิ้มหลาย
อย่าว่าให้ยิ้มหลายเว้ย
ไปได้ขายหน่อไม้โลละ 200
เออ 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 ขายโลด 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 ขายโลด
เพราะว่าสิไปเอาหน่อไม้นำเจ้า เขาคิดว่านั่น พี่ศรีบอกให้ฟังว่าเจ้าไปเอาอันนั้นนะ ไปกินบักพริก
บ่ โอ้ เจ้าว่าสิไปเอาหน่อไม้นำข่อย
เออ บ่มีหยังให้บ่
เอาใช่ไหมล่ะ เอาคือบ่เอาหรอกพริกกัน เอาขนมมากิน อันไปลำได้ติ๊บหลายนั่น
ไปเอาติล่ะ อันหนึ่งหมู่เพิ่นได้กินอยู่นะ
ไปเอามาติล่ะ
โอ้ ก็เชิญจอดรถนี่เนาะ
โอ้ยเนาะ โอ้ย ยังฮอดอยู่ จอดไปกลางถนนล่ะ ซอยนี่บ่
จอดไว้รถ ฟ้าวไป ฟ้าวไปเอาแล้วก็ฟ้าวมา มันจั่งบ่โดน
สิให้หยัง บอกมาดี
ๆ เพิ่นกินไอติมคนละอันว่าหั่น
ไอติมบ่ แม่น ไอติมแม่ใดเนาะ เอาไอติมบ่
ไปเอาน่ะ
อีหลีตัว
ไม้ละบาทอันน่ะ
ว้าย บ่ให้น้อย หยังเสียไม้ละบาท
ไอติมอันนั้นแม่ หวานเย็นถุงน้อยๆ นะแม่
อ๋อ ไม้ละบาท
ไอติมอันหวานเย็นถุงน้อยๆ ที่เพิ่นห่อน่ะแม่
มันฮ้อน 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 ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
ผู้ใดคิดฮอดนางเอกซ่องก็เบิ่งเอาเด้อครับบัดนี้
จะปากมันสิหัวยิ้มแขววัง
ไปเอานำเพิ่น อุ้ย ย่างไป
เออ ไปเอาอยู่ ไปเอาอยู่
บาทอยู่ไสบาท
เอามาคุณสี ละ เอามา ขอบคุณค่ะ มัดผมกันที่เพิ่นให้เด้อ หัวหยองก่อน
กิน กินเด้อ บ่แม่นเอาไปให้หลานกินเด้ กิน กินให้เบิดซะก่อนจั่งไป
เจ้าไปให้หลานบ่ได้ เพราะมันมีแท่งเดียว
เออ บ่ให้ดอก เสี่ยงไว้
จะบ่หลานอันโหลนึงผลอยู่หั่นน่ะ มันก็สิให้
สิกินเดี๋ยวนี้ล่ะ สิกินเดี๋ยวนี้ล่ะ
กินให้มันเบิดจึงเนี่ยเอากินที่
เอากินซะก่อนบ่ ขอบคุณค่ะ
ฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ฮะแม่ ผมสิไปส่งเลยครับ ไปก่อนนะครับผมพี่น้อง ค่อยพ้อกันครับ ไปกันนะครับ
มื้อแลง มื้อแลงอย่าลืมมาค่ะ
จ้า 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 นี่ครับหน่อไม้ ว่าสิพาพี่น้องมาเบิ่งหน่อไม้ ไอ้หน่อไม้ไผ่ป่าครับ หน่อไม้ไผ่ป่าที่พี่ศรีเพิ่นหามาครับ ครับ นี่ครับ เพิ่นปอกแล้วได้หน่องามนี่ครับผม อันนี้เฮาก็ไปสับ สับ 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 เฮาเอาไปสับก่อนครับผมพี่น้อง สับแล้วเฮาก็ไปฝาน ฝาน ฝานออกแล้วก็ไปต้มครับ นี่พี่ศรีเพิ่นต้มไว้ก็มีครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ
หกปานใดก็ไป โอ้ย
โอ้ย เป็นหยังครัวเฮาเนาะ ครัวเฮาธรรมดาแหละ ของผมเองหกกว่านี้ นี่ครับผมพี่น้อง
อีหยังหน่อยเฮ็ดไปเต็มเลย
นี่คือเพิ่นต้มแล้วครับ นี่ครับผม
จืดแล้วบ่ ซิมมึงกันนะ ซิม ซิม ซิม
มันสิบ่ดาดปากบ่
ซิมมึงอะ มันจืดหรือยัง
จืดแล้ว
จืดแล้ว เท เอาไปเทบัดนี้
มันใส่พร้อม อันนี้ก็สิไปฝากเพิ่นจักหน่อยหนึ่งครับ เพิ่นต้มแล้วเรียบร้อย แม่ไปอัดฟรีซเลยครับแม่ นี่ครับพี่น้อง นี่เอาไปสับ สับ สับออกที่เอาไปหมกครับ แซ่บ ต้มมัน ต้มใหม่ๆ ยังร้อนๆ อยู่ครับ
ด้านนี้เราต้องตำ ตำอีกนี่
ฮะ
ให้มันอ่อนเวลาเราหมกนะ
ตำ
เอ้ย ก็ตำ ตำ ตำเครื่องมันแล้วก็ตำอีกไง
ตำเครื่องแล้วก็ตำมันใส่อีก
ตำอีหยังแล้วเราก็จะเอาไปตำ ตำเนาะ เราจะ เออ ยานางอีกนะ ให้มันอ่อนจักหน่อยนะ
แล้วแต่ผู้มันเด้อ ผมเฮ็ดบ่เป็นดอกแนวนั้น มีแต่คันได้แบบนี้แล้ว มีแต่ตำเครื่องใส่แล้วก็หมกโลด
คุกๆ เลย
เพิ่นสิไปกรุงเทพฯ มื้ออื่นน่ะ สิให้เพิ่นเอาไปอัดฟรีซ
โอ้ โลเท่าไหร่ก็เหลือขาย
โลละ 200
เดี๋ยวเบิ่งหน้าก่อนนะ ผู้ใดมา
โอ้ย
คือโพดโพแท้ โลเท่าใดก็บ่ขายว่าติ
โลละ 10 ขีด
คือบ่ขายซั่น พ่อใหญ่นั่นลาวจอดถามอยู่หน่อไม้ว่าหั่น คันจะขายหมดนั่น
ไปไป
เพิ่นว่าอัน
โอ้ย คือย่างไก่แท้
คือหลายแท้เนาะ ตาสิบ่ลุบบ่เนาะบัด ลุบคักๆ บัดนี้
แม่น
เกินได้บัดนี้
โลละ 200 สิลุบหลายไปบ่
ค่าตัวหมอลำหลายปานใด๋ ซื้อกินหน่อยแท้
ค่าตัวหมอลำได้ 250
เบิดเป็นหลายโลนึง โอ้ย
ฝากเพิ่นก็ฝากมันก็คือตัว จักว่าเอาโลเดียวนั่นล่ะ ให้เพิ่นเอาไปกิน เพราะว่าเพิ่นบ่ได้มา
แถมก็บ่เอาอยู่
อยู่ไส มองว่าอยู่ไส
น่ะ เอา
เอา
เอาเบิด
มื้อใดเพิ่นยังไม่สิมา
จ้ะ เพิ่นว่ามื้อแลง เพิ่นว่ามื้อแลงจักสิมาบ่มา
พอ พอหลี
พอดี
มาแล้วบาดนี้
โอ้ย แถมสองเส้น เว้าซื่อๆ เว้าซื่อๆ เว้าให้มันตลก
อันแถมนี่บัดนี้
อันแถมได้สองหมกพุ้นได้ว่าหั่นอีหลีเด้นั่น เพิ่นแถมให้ทัพพีละหมกพุ้น
ฮะ บ่
นี่ อันนี้เป็นหน่อไม้ป่า อันนี้ก็หน่อไม้ป่า หน่อไม้ไผ่ป่าครับ
อันนี้ต้ม อันนี้สด
อันนี้เอาไปหมกขายเด้อ
อันนี้ไปอิหยังเกาะ ไปอ่อม ไปแกง
อ่อมไปแกง แล้วอยากหมกเขาก็สับอีกก็ได้ครับผมพี่น้อง หน่อไม้สดก็มี เอาหน่อไม้สดใส่ถุงก่อน
ใส่ถุงเลย
เดี๋ยว
มื้อคืนนี่ไปสดิ้งใส่
เพิ่นซื้อไปหยัง
ไปบ้านนาโพ บ้านนาโพนาดี ตำบลนาวัง อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ
มันเป็นแต่ที่สงสาร
แต่ขิงขิงก็จะ
ถึงหน่อไม้ไม่เกิด
เอาไปอีหยังนี่มันน่ะ มันบ่แซ่บดอก
อีแม่ว่ามันบ่แซ่บดอก เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ เอาไปให้เพิ่นนั่งเล่น เพิ่นย้านเพิ่นบ่มีเวียกเฮ็ดเนาะพี่น้อง
เปลือกมันแข็ง เปลือกมันแข็ง
ครับ
เอาผักสามต้น เอาถุงใบบักใหญ่มาใส่ นี่มาใส่น้ำได้ก่อนใส่
อันนี้ก็สิเอาหน่อไม้ไปส่งเพิ่นก่อนครับผมพี่น้องครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ พี่น้อง คันมาฮอดมาถึงบ่าวบอยแบบนี้ก็มีของฝากของต้อนให้เพิ่นอยู่ดอกครับ เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิซื้อเอาอยู่ดอกครับ แต่ว่าบ่าวบอยก็ด้วยน้ำใจเนาะครับ เพิ่นเคยให้สิ่งของเล็กๆน้อยๆมาจั่งซี้นะครับผม สิ่งของเล็กๆน้อยๆมาให้บ่าวบอย แล้วบ่าวบอยก็เลยสิเอาไปฝากเพิ่นซื่อครับ เพิ่นสิเมือกรุงเทพฯนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ ขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับผม บ๊ายบายนะ สวัสดีนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเนี่ย สวัสดีค่ะเนี่ย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
แล้วค่ะ จีบสาก่อน
มันสิไปหยัง
สวัสดีค่ะ รักนะ จุ๊บจุ๊บค่ะ
ครับผมพี่น้องมาฮอดบ้านแม่ออนแล้วครับ แม่ออนบ้านหนองเม็กหนองแสงครับ แม่อรไทยครับ แม่อรไทยชื่อเต็มเพิ่นนะครับ ผมเอิ้นแต่แม่ออน <laughs> นี่ครับผม ได้หน่อไม้มาฝากแม่เพิ่นครับ
ขอบใจหลายๆ
เพราะว่าแม่เพิ่นได้ของหยังมา เพิ่นก็คิดฮอดคิดถึงบ่าวบอย เพิ่นก็เอามาฝากมาต้อนบ่าวบอยอยู่นะครับ บัดนี้แม่เพิ่นโทรไปหาบ่าวบอยครับ บัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้หน่อไม้นะครับ ใจจริงแม่ลาวก็อยากได้หน่อไม้เป็นแหนงนะครับ แหนงหน่อไม้ไฟไหม้นะครับผมพี่น้อง ช่วงนี้แหนงหน่อไม้ไฟไหม้มันแห้งแม่ มันบ่มี มันสิหายากครับ วันนี้มันเริ่มเกิดหน่อนำฮ่องอะนะครับ หน่อไม้ที่อยู่ใกล้ฮ่องน้ำ มันเริ่มเป็นหน่อนะครับ แม่นครับ มันเป็นตับเต่าแบบนี้แม่ กำลังงามๆ
มีแต่งามๆ ครับ หน่อไม้เพิ่นก็งามงาม มีแต่หน่อ มีแต่แหนงงามๆ พี่น้องสนใจ
อันนี้ต้มใหม่ๆครับผมพี่น้อง
ฮ้อน สนใจก็ติดต่อกับบ่าวบอยเด้อจ้า
<laughs> คันกินไอ้มาฮอดบ้านเฮา มันก็พอเอามาฝากกันจั่งซี้ได้เนาะแม่ แต่ว่า
คันฝากมัน
คันฝากไปไกล ผมย้านมันบ่ฮอด ผมย้านมันเป็นแนวใหม่ บ่แม่นหยังดอกครับ อัน
แบบมัน
เรื่องว่ามันฮอด มันฮอดอยู่
แบบมันที่ว่ามันเน่าอะ เพิ่นว่ามันเน่านั่นบ่
ครับ มันก็มีปัญหากัน
คันสับมันก็จั่งซั่นแหล้ว
บางหม่องก็บ่เน่า บางหม่องก็เน่า แล้วแต่หัว ถ้าเป็นหัวใหญ่ ผมว่ามันหักอยู่ แต่ว่าถ้ามันเป็นหัวกลมๆ อะนะ มันสิบ่มีสิทธิ์หัก
บางปีใหม่แม่มาเลี้ยงพาเอานำบักหล้าก็บ่เน่าเด้ล่ะ เอามาสับก็ปาดออกแล้วมันก็ดีอยู่เด้ล่ะ
อันนั้นมันเป็นมันใหม่ๆ แม่
อ๋อ แม่เอามาเฮ็ด
ครับ ที่ผมเอามานำแม่นั่น เอามาให้แม่นั่น แม่เฮ็ดอยู่นี่แม่นบ่
แม่น
มันบ่เน่าเพราะว่า
บ่ได้เอาไปไส
บ่ได้เอาไปไส <laughs> ครับ มันอยู่กับบ้านเนาะ
โอ้ย ขอบใจหลายๆ ลูก
ครับ ชายเอ้ย ครับ อันนี้เอามาฝากมาต้อนแม่เพิ่นครับ
จ้า
ครับ ขอบคุณหลายๆ แม่ครับ สวัสดีครับ จ้า อยู่ดีมีแฮงเด้อ สวัสดีครับพ่อครับ <laughs> ลูกสิออกเมือก่อนครับผม
จ้า จ้า ลูกหลาน
ครับ